นี่การใช้คลัตช์เท้านะครับผม
อัน
ครับพี่
รีบถ่ายต่อแล้วเนี่ยฝนจะตกแล้วเดี๋ยวกลับบ้านไม่ทันเคอร์ฟิวเว้ย
โอ้พี่แป๊บนึงขอพักก่อนเดี๋ยวผมไป
เฮ้ย ควรเวลานะเฮงเขาเยอะแล้ว
ไม่กลัวหรอกพี่ กลัวหรือเปล่าไม่กลัวนะ
ไม่กวนไม่กวน
นานๆมาทีเหรอ
ใช่นะเอาให้สุดเอาให้สุด
แล้วจะไปไหน
นู่นไง
ไปอะไร
แม่นั่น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 
คันไหนคันไหนพาไปดูหน่อย
ดูดูดู โอ้ยขี่รถนี่ นี่เลย
นี่เหรอตลอเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่
ฮะ
นี่คันนี้
คันนี้
คันนี้
เฮ้ยเดี๋ยวคันนี้มันเป็นกระแสเลยนี่หว่ารุ่นเนี้ย
มัน
แอบแอบแอบ test อยู่
แอบ test อยู่
แอบ test อยู่แต่แม่งยังไม่แรงไงโมไม่ได้โมไม่ได้
ไม่แรง อ๋อเลยเลยไม่ลงต่อ
ยังยังโมไม่ได้แอบอยู่ห้าสิบมิลห้าสิบมิลแต่วันนี้
อ๋อ อันนี้ห้าสิบมิล
ห้าสิบมิล
ห้าสิบมิล
ชุดเป็นชุดบนอยากจะบอกว่าศักยภาพไอ้รถรุ่นนี้ตัวใหม่เนี่ย
ชุดบน เป็นไงครับนะ
ห้าสิบมิลนะมันทำความเร็วได้ คือเอาอย่างนี้ดีกว่าผม test เนี่ยร้อยสี่สิบกว่ากว่าคนขี่มันตัวใหญ่วันนี้น้องมาไงเซียนด้วยเซียน
อ๋อ
เตียนอยู่แล้วผม
เซียนนะดูออก
โอ้โหถึงขั้นต้องเบรกกองถ่ายเลย
เบรกก่อนเบรกก่อนขอก่อนขอก่อน
เดี๋ยวจะไปลองดูว่าถ้า มันเหลือสัก
ถ้าเป็นอามระยอง
เออ
ดูดิว่ามันจะเป็นยังไง
ถ้าเกิดร้อยห้าสิบชิวตาไอ้นี่นะเป็นบุกแตกบอกเลยแค่นี้
โกโปรแม็ก
เนี่ย
นี่มีอะไรบ้างอ่ะ อันนี้เอ่อใช้ใช้งานมานานเนี่ยถึงสนิมขึ้นเนี่ย
ท่อท่อ ท่อรีวิวก่อนรีวิวท่อก่อน
ก่อนที่จะไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจในวันนี้ครับ เรามีสิ่งที่น่าสนใจกว่า ไปดูกัน
อยากมีทองอยากลองเพชร bling ถ้าไม่ทำก็ไม่สำเร็จนั่นคือข้อเท็จจริงเข้ามา testing เข้ามา check in ต่อให้กลิ้งก็ไม่ทิ้งไลน์แอดเลสซิ่งอยากมีทองอยากลองเพชร bling ถ้าไม่ทำก็ไม่สำเร็จนั่นคือข้อเท็จจริงเข้ามา testing เข้ามา check in ต่อให้กลิ้งก็ไม่ทิ้งไลน์แอดเลสซิ่ง
เท่าไหร่เด้อ
นี่
อ๋ออันนี้คือลูกน้องไม่อยู่ครับเฮงสุพรรณเชื่อมเองอันนี้แท้ทั้งใบเพราะกูปะมั่งอะไรมั่ง
นี่
มันมันลองหลายรอบ
มีกล้องมาดูด้านนี้ อันนี้ถึงขั้นเอาอุดเลยนะ
มันลองหลายรอบมันลองหลายรอบไง
อันอันนี้สีสนิมใช่ไหมครับ
สีสนิม
อ๋อ อเมริกันอเมริกันแนวอเมริกัน
นี่ ใบใบนี้นี่ เทสเสร็จแล้วขายหรือเปล่าครับ
ประมูลประมูล
กลัวแล้วดาวดิลูกพี่ ไม่ใช่คือท่อรถเนี่ยสเปคเนี่ยผมทำร้อยสิบแล้ว
ครับ
แต่ด้วยทรงท่อด้วยตัวมันเนี่ย มันมันไม่ได้เหมือนร้อยสิบนะ มันจะมาจับจับชายใส่กันไม่ได้นะมันก็ต้องทำเป็นร้อยยี่ไอ้ดีมตรงรุ่นแล้วก็
เป็นกงรุ่นเลยของปีสองพันยี่สิบเอ็ด
แล้วก็ ใช่แล้วก็ลูกน้องไม่อยู่ไงก็เซียนไงก็จะทำก็เลยเชื่อมบ้างบางทีอ่ะ เบื้องหลังเบื้องหน้าเนี่ยที่เราเราส่งต่อสินค้าเนี่ยนั่นคือ คิว ซี ไปแล้วนะแต่เบื้องหลังเนี่ยทิ้งเป็นเศษเหล็กเยอะมากเลยนะ
ครับ โอ้กว่าจะเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ
ใช่ ใช่
มือลูกค้าเนี่ย
อย่างตัวอย่างอันเนี้ย จะเรียกว่าชุดห้าสิบมิลก็ได้
ครับ
ฝาสูบเดิมโรงงาน modify camshaft สปริงวาล์วแล้วก็ลูกห้าสิบมิล
อืม แค่นั้น
ใช่
แล้วก็ท่อกับสเตอร์
แล้วโจทย์ของมันคืออะไรรู้ไหม อยากจะทำให้เนี่ยคนเอาไปใช้ไปใช้ง่ายหัวไม่ต้องนูนรถไม่ต้องแก๊ส clearance เสื้อที่มันสวยๆพอดีพอดีเหมาะการใช้งาน
ครับ
มันอาจจะไม่ได้ speed ที่ที่เร็วเท่ารถแข่งแต่มันก็ควรที่จะได้ประมาณหนึ่งตามที่เราตั้งใจไว้
อืม
วันนี้ ไม่ได้นัดด้วยผมบอกให้เลย
เป็นโอกาสที่ดี
ใช่
ที่อาระยองได้มาโขก
เซียนผมเซียน
เออ ถ้าเกิดมันมานะเป็นบุ๊กแตกผมพูดแค่นี้
เออ
แม่งเซียน
เฮ้ยสอนสอนออกคัดเท้าสักนิดนึงได้ไหมก่อนจะไป
อ่าเตัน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 
ไหนๆก็ไหนๆละ เลย เอาไปจัดการ
เนี่ยใครไม่เคยเห็นล้อใบพัด สีน้ำเงินที่บอกว่าตัวแพงๆอันนี้ไม่ใช่ล้อแท้แต่ฟอร์คอน เขาจัดมาให้
ว้าวคอน ของจริงว่ะ ไม่ธรรมดา นี่ พักเท้า ออกแม่งลุยฝนเนี่ย
ฝนตกด้วยนะดูดิ
นี่แหละครับ นี่การใช้คลัตช์เท้านะครับผม จะบอกก่อนว่าคลัตช์เท้าเนี่ย เป็นรถที่ขี่ยากมากๆสำหรับตัวขี่ทั้งหมดทั้งมวลและ ต่อให้ขี่คลัตช์มือเก่งแค่ไหนก็ลองขี่คลัตช์เท้าดูนะขี่ยากมากๆจริงๆ เท้าเนี่ยคือสเปคของมันคือต้องใช้ ช่วงปลายเท้าทั้งหมดนะครับ ข้อเท้าอยู่ประมาณนี้ คือมันต้องขาตรงเนี้ยมันต้องอยู่กับกับพื้นมะเท้า จะใช้การยกขึ้นมาหน่อยๆ เพื่อการเลียคลัตช์นะครับ ประมาณนี้นี่ประมาณนี้ง่ายๆเลย คือผมออกตัวเนี่ยผมออกให้ดู คือออกให้มันเหมือนว่าการเลียคลัตช์ออกนะครับไม่ใช่แบบว่าแค่ขี่อย่างนี้ดูดู เนี่ย มันช่วยอะไร มันคือมันมันช่วยอะไรไม่ได้คือตัวออกออกด้วยลื่นด้วย มันทำให้รถเสียการทรงตัวนะครับ การที่เราใช้การคุมคลัตช์ออกเนี่ยคือหนึ่ง บอกว่า เนี่ยเนี่ย เนี่ย มันช่วยให้รถอะไม่ลื่นนะครับ คุมคลัตช์ออกได้ปั๊บพอรถอยู่ตัวทิ้งคลัตช์เลยแล้วยก เกียร์สับสองเลยคือเนี่ยเป็นเทคนิคเล็กน้อยนะครับสำหรับรถคลัตช์ตีนนะครับ ขาถ้าการแต่งตัวเหมือนกันออกตัวขี่รถรุ่นอะไรก็แล้วแต่ต้องนั่งท่าประมาณนี้ข้างหน้าท่านั่ง ที่เราถนัดมากที่สุด นะครับขา จิกอย่างนี้คือใช้การก็ยกข้อเท้า ยกยกเอา ให้มีเนื้อคลัตช์นะครับมีเนื้อคลัตช์หน่อยๆ เหมือนรถจะเลื่อนจะเลื่อนจะเลื่อนอย่างเงี้ย พอเราเร่งรอบได้สูงสูง รอบที่มันพอดีสำหรับตัวเราแล้ว พร้อมที่จะออกยกขึ้นมาหน่อยหนึ่งปึ๊บ ยกขึ้นมาหน่อยหนึ่งปึ๊บ เปิดกระเร่งปึ๊บ แล้วยกขึ้นมาแล้วก็กระทืบเกียร์นะครับ คือมันจะเป็นเทคนิคเล็กน้อยๆแบบอยากจะสอนจริงๆง่ายเลยออกแม่ให้ดูเลย นะ เราเปิดกระเร่งมาขาเราจะอยู่อยู่กับคลัตช์ตลอด มันจะออกให้รถรถออกออกไม่ลื่นเลยเห็นไหมทุกคน นี่แหละคือเทคนิคที่อยากจะบอกว่าออกรถคลัตช์ตีนออกยังไงออกอย่างนี้แหละครับผม ก็ สำหรับรถคลัตช์ตีนก็มีแค่นี้ บ๊ายบาย
ไปได้แล้วทางนู้นเขารอซ่อมรถอยู่
ไปปะ
<laughs>
แล้ว จี พี เอส ล่ะ
มีจังหวะงาน
<laughs> รหัสอะไรอ่ะ รหัสอะไร
สแกนหน้าเลย
เท่าไหร่วะนะ
ร้อยสามสอง ปวดนม
เดี๋ยว
เออก็เปล่าเย็นแล้วก็ลองหน้าบ้าน
เอ็นลงเนินนี่แรงเลยนะ
ดันลมไม่ไหวเลย
เออดันไม่ไหว ไอ้เหี้ยเขาบอกแม่งโดนสิบล้ออะแบบว่า เออถอยหลังเงี้ย ต้องตี รถกำลังลอยมาเลยกำลังลอยมาเลยอะ รถสิบล้ออ่า